เป็นการทดสาธิตการปอกสับปะรดนะครับอันแรกต้องให้เอาตาออกก่อนนะครับตาอันนี้นะครับใช้ตรงนี้
ทำอะไรต้องทำให้เป็นสับปะรดนะครับ อันนี้อันนี้พิธีกรสาวนะครับผู้ช่วยชื่อน้องบีนะครับ น้องบีเป็นวัยฉกรรจ์
พี่บีแล้วพี่ยอม
อืม
ที่ชอบทำอาหารมากครับ เลยมาฝึกที่นี่ อยากจะถามว่าคุณหนุ่มเรียนเรียนทำอาหารมาจากไหนครับเนี่ย
เออจาก ออกสื่อด้วยสิครับ
จากไหนครับจากไหนครับ
จากจากจาก YouTube ครับ
อ๋อ
จาก YouTube เหรอครับ
YouTube ครับ
นึกว่ายูไว้
โอเคครับ
ครับ ถัดมาครับถัดมา
อ๋อ
บาร์บีคิวนะฮะ
สาวแลนสกอตครับ
ด้วยค่ะ
เสียบเสียบบาร์บีคิวชื่ออะไรครับ
ได้
ค่ะ เสียบมั่ว
อ๋อเสียบมั่วๆพี่น้องเสียบมั่วๆนะครับ อ่าอีกท่านหนึ่งเสื้อเขียวเอ้าวันนี้มาคนเดียวเหรอครับเนี่ยเสื้อเขียว มาคนเดียวเหรอครับวันนี้
มาคนเดียวค่ะ
อ๋ออ๋ออีกคนมองไม่เห็นว่าตัวดำ
ใครพูด ขาวจะแย่
ขาวจั๊วเลย ขาวปืน
อ๋ออ่าโอเคประมาณนี้ โอเค
ฝั่งนู้นว่าไงครับ
พัดกันใหญ่
พัดกันใหญ่เลย
ให้กำลังใจครับ
เพราะปกติคนเราจะไม่กินแกน
จะกินไง
แกน
ปิ้งหรือ
แข็ง
งานนี้งานนี้มีมีทหาร
แมวปิ้งไหมครับ
นะครับ นี่ครับนี่รอดอ
รอดอครับ
นี่รอเจียว
อันนี้รอเจียว
นี่รอกระปู
เอาได้แล้ว
ไม่รอแล้วครับ
ไม่รอเลย
เจอแล้ว
ไปเลย
ไป
ไปไหนครับ
เพราะมันจะเปรี้ยว
ตัวตัวนี้เมนูสุดท้ายนะครับ อยากจะกินอะไร โบดมาได้
แต่รู้จักการเล้าโลมนะครับเนี่ย
เล้าโลม
เคิมเคิม
เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนั้นนี่
ใช่
มีสองตัว
เฮ้ยมันมีมันมีตัวหนึ่งหางยาวอ่ะ
โดนกินแล้ว
โดนอะไร
กินมันยังไง
เฮ้ยเมื่อกี้ใครลากลงน้ำเนี่ย
จุกออกปะ
ผ่าไปก่อนผ่าผ่าครึ่งก่อน
เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับเผอิญผมของ ไก่ละลายไปนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเพิ่มขึ้นได้
คลิปยาวนะครับคลิปยาว
ใส่เนี่ย
น้อง
ไม่เป็นไร
เออ
เรามีแรงดี
เออ
ไฟฮอต
เต้
เขาจุดไฟติดแล้ว
เต้หรือเปล่า
โอ้โห มีพริกหยวกฝรั่งด้วย ไม่ธรรมดา
เอาเนี่ยอันนี้ออกปั๊บปั๊บ
นี่มันติดหมดแล้ว
มือนะครับน้องบี
วิธีการจุดเตานะครับที่ดีที่สุดคืออะไรครับ มีใครแนะนำได้ไหมครับ
ต้องมีลมที่ดีครับ
ต้องมีลมที่ดีครับ ใครเป่าได้ไหม
เรียกพี่ป๊อปมาฮะหนุ่มฮอต
หนุ่มฮอตนี่หนุ่มฮอต
แรง
ไฟแรง
หนุ่มฮอตไฟแรงครับ
อ่าแล้วต้องมีไม้ด้วยนะใช้ความถี่
เน้นถี่และแรง
ถี่นั้นแรง
หั่นนะคะหั่นนี้ก็ได้ให้เสียบได้ หั่นยังไงก็ได้ให้เสียบได้
เออเตานู้นนะครับเป็นไฟลุกตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะย่างทีครับ
กว้างหน่อยอะค่ะเพราะว่าเวลาเสียบมันจะได้ไม่แตก
โอ้ยดูสิ
พี่แบบว่าดูแบบ
ครับ วันนี้ตอนนี้บรรยากาศตอนเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
กับข้าวอร่อยมาก
จะมีอาหาร
ข้าวหวาน
ใครยังไม่ได้จานบ้าง
เฮ้ยกินข้าวกันได้เลยนะกินได้เลย
กิน
กินเลยกินเลย
เดี๋ยวผมมีไฟขอมีไฟส่วนตัวสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่โต้งครับ วันนี้เป็นยังไงครับสภาพอากาศ
เออวันนี้บรรยากาศดีมากครับเอ่อผมอยากให้สัมภาษณ์พี่คุณหนุ่มมากกว่าครับ
ครับ เชิญครับ เชิญครับ
พี่โต้งพี่โต้งแบ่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 งไข่ไปเราเรา
ไม่มีไข่ไม่มีไข่อ่ะ เอาเปล่าไข่เจียวเยอะเหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะ อันนี้ก่อน
ทำไมเราต้องกินข้าวใต้แสงเทียนกันด้วยครับ ใครตอบได้บ้าง
อ๋อไฟไม่ไฟไฟไม่ขึ้นครับ
อย่าเถียงนะครับบาร์บีคิวเนี่ยบาร์บีคิว
ไฟไม่มี
มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติครับ
ไหนครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเหรอครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
พี่ป๊อปพี่ป๊อปมีช้อนอีกอะ
แล้วฝั่งนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย
หาช้อนค่ะ
ช้อนสองช้อนให้ครับ
ช้อนไม่มีเหรอ
เอาช้อนไปช้อนพลาสติกใช่ไหมครับช้อนพลาสติกอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับ
อ่าช้อนครับ เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกเหลือป่ะ
เอากี่คู่กี่คู่
อันนั้นไงนั่นไง
เอาเอามาเอามาห้าคู่เลย
จานหรือยังอีก
อยากกินข้าวอ่ะ
เฮ้ยพี่ไก่เอาอีก
ขอข้าวบ้างดิ
พี่ป๊อปครับวันนี้มีอาหารอะไรบ้างครับ
มีปลาหมึกหอยหวาน หอยแครง
ครับ
และบาร์บีคิวครับ
บาร์บีคิวไหม้ไหมครับ
โอ้อย่าให้เศษเลยครับ
ไม่
อร่อยคนทำ
ไม่มีใครเหลือ ไม่มีใครกินเหลือ
มันมันไม่มีเหลือ
โอเคครับ
ดีนะ
ใครเป็นคนทำครับ คนนี้ป่ะครับ
หลายคนค่ะ
หลายคนนะครับ
เขาเรียกว่าบาร์บีคิว
เสียบกันใหญ่
ต้องเอช้อนส้อมอยู่ที่อยู่ที่
อยู่นี่อยู่นี่ใครเอาใครเอาช้อนส้อมใครเอาช้อนส้อมมั่ง
เอาข้าวมาแบ่งเลยดิ หมดยัง
ยังเต็มไม้หน่อยดูดีนิดนึงดูดีนิดนึง
บรรยากาศรอบข้างนะครับ เงียบสงัดครับ มืดไม่มีเห็นอะไรเลยพระจันทร์ก็ไม่ขึ้นครับ เพราะเป็นข้างข้างแรมครับ
ไข่เจียวไข่เจียว
เอานี่นี่กันเนี่ยไม่ต้องหรอก
เอออย่าง
ใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ
นี่ผมโดนอะไรกัดคอไม่รู้อ่ะ
เจ็บเลย
อยากกันอยู่พี่เฮ้ยบวมเลยอ่ะ
อยากกันอยู่
เอาเอายาหม่องหรือยาทาปะ
มันเป็น
มดอ่ะ
เอายาหม่องมี
จับบี้มันตายเลยอ่ะบวมเลยโห
มาสั่งซองเลย พี่โจ้เอายัง
อยากรู้เป็นยังไง
โอ้ต้องให้สาวๆด้วยนะแม่ เอาเอาเอาไป
มีครอบครัวแล้ว
ขึ้นมาทันทีเลย
เอาเพลงนี้ของใครผมร้องเด็กขึ้นก่อนเลย อะไรวะเด็กเป็นโล
วันที่สองครับทานข้าวที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ อ้าวคน
มื้อเช้าเริ่มด้วย
อ่า
ข้าวต้มกุ้งนะ
ดีครับมื้อเช้าเริ่มด้วยอะไรครับ
เก้าโมงนะ
อ่า
กุ้งสองตัวต่อหนึ่งถ้วย
อ่าข้าวต้มกุ้งสองตัวต่อหนึ่งถ้วยนะครับไหน
หม้อหนึ่งไม่พอสำหรับผู้หญิงห้าคนหกคน
ขอทดสอบ
กินไม่เยอะ test นะคะ test test นี่
น่ากินมากเลย
โชว์กุ้งด้วยว่าใหญ่
กุ้งมันกดกันนะ
กุ้งมันกด
สามโลกเลยแต่โลกนี้ไม่ลอย
เป็นไงครับพี่เอโซ่
หน้าตาบาร์บีคิวไหม
บาร์บีคิวหน้าตาดีกว่า
หน้าตาดีกว่าเมื่อคืนเยอะ
เมื่อคืน
เอาไว้คราวหน้ามันจะดีกว่านี้
วันนี้เจ็บคอไม่หายไม่คนหรอกเพราะไอ้ฝุ่น
เยอะน้ำหรือเปล่าเบน
ใช่น้ำ
เนื้อน้อยป่ะ
เปรี้ยวปากครับ
คือจะพูดอะไร
ปากเปรี้ยวไหม ตัวเปรี้ยว
เอาคุณหนุ่มแล้วกล้องมาแล้ว
อ่ะสวัสดีครับอาเชฟหนุ่มครับ
เชฟหนุ่มเชฟหนุ่มวันนี้ทำอะไรกินครับ
วันนี้ปอกไข่ครับ
อันนี้ปอกไข่เหรอครับ
เมื่อวานเขาปอก
ปอกเสร็จต้องรูปด้วยไหมครับ
เมื่อวานเมื่อวานโดนปอกลอกไปแล้ว
โดนปอกลอก
ดูดีนะ
ถ่ายข้างในแสงสวยถ่ายข้างนอก อร่อยนะครับวันวันหนึ่งต้องกินไข่วันละฟองนะครับ
ครับ
ปกติภรรยาจะปอกให้นะครับตอนนี้ภรรยาไม่อยู่เลยต้องปอกเอง
ไม่ปกติภรรยาจะลูบไข่ก่อน ลูบก่อนแล้วค่อยปอกปอก
ภรรยากินกี่ฟอง
แปดฟองนะ
อ้าวแม่ครัวสองคนครับแม่ครัว
เก่ง
ข้าวต้มกุ้งอร่อยมาก
ตักตักไงเก่ง
ข้าวต้มกุ้งอร่อยมาก
เก่งตอนทำนะ
เพิ่มกุ้งพิเศษได้ไหม
ได้ค่ะ
รักครอบครัวมาก
ยังครับ ก็บรรยากาศข้าวเช้าครับ ทุกคนก็กินกันไม่มีคุยเลยครับ
หลังจากเมื่อคืนอดโซ จากการทำเองก็กินไม่ได้
เยอะ
โอ้ยนี่ดำกินไม่ได้ ดำกินไม่ได้เดี๋ยวพ่อ
น้องน้องคุณป้าบอกว่า ดำกินไม่ได้นะหนูกินตั้งเยอะ
พ่อเป็นมะเร็งไขมัน
ตอนนี้กินไม่ได้แต่เมื่อคืนอะไรกินกัน
เมื่อคืนหนูกินไปแล้ว
คุณมองไม่เห็น
กินไปแล้วเยอะด้วยเมื่อคืน
เมื่อคืนไม่ได้ผมกินนะผมโยน ไม่
ไม่ได้แบบนี้บ้าง
คงไม่ใช่แบบเมื่อคืนนะ
ดูแล้วไม่อร่อยกว่า โอมมาด้วยกันไปยกเก้าอี้มา
ไม่ได้อะไรแล้ว
เออยกมา
รู้ว่าไม่ได้อาบน้ำแต่ไม่เป็นไรนั่งได้
เก้าอี้มานั่งด้วยกันมา
ไม่เขาตักพี่โต้งได้
เขากินไปดูไปไง ไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องกลับเลย
โอ้
ทำไมคุณหนุ่มมีน้ำใจหน่อยเด็ก อยู่น้ำเนี่ย เดี๋ยวอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันแต่เราไปดูทางสะพานที่จะไปน้ำตกกันแล้วเป็นยังไง
เชิญครับ
อันนี้เป็นชั้นที่เท่าไหร่นะห้าถึงเจ็ดอ่าใช่ไปเร็ว เวทเวทเวท มีคนเดินโอ้ยมันมีช่องตรงกลางด้วยนะ เอ้ยพี่เอ๋อยากด้วยนี่ อ้าวเหรอเหรอ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยยังไม่มีหน้านี้เลย
อ๋อ สะเทือนใจวะ เป็นไงบ้างครับการ
สะเทือนใจฮะ
ป๊อปชอบไหมครับการแสดงของเพื่อนครับ
ยอดเลย อย่างนี้ต้องดูบ่อยๆ
เอาเอ๋เต้นเองนี่
พี่ป๊อปยิ้มอะไรครับพี่ป๊อป
ต้องไปฝึกเต้นบ้างแล้ว
ถ้าน้องไข่ไม่ออกรับผิดชอบน้องด้วยนะ
จะได้ตังค์
อ้าวคนเปิดเพลงสองคนครับ
คนเปิดเพลงรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกไงครับ
ชอบอ่ะชอบเป็นแฟนคลับ เต้นอีกทีนึงได้ปะ ชอบ
ดาวเด่นเลยอะทริปเนี้ย
คนเต้นครับ
อายมากๆ ถ้าไม่เห็นว่าเป็นพี่เอ๋นี่ไม่ยอมเลยนะเนี่ย
โอ้แฟนครับแฟนครับ
เฮ้ย
พี่เอ๋พี่เอ๋ติด ติด
พี่เอ๋นี่ก็ยอมเอ๋นะ
ติดคมหนึ่งอย่างแล้ว
พี่เอ๋นะ
แต่นี่มันไว้ก็ไปของมันใช่ไหม
พี่กลับไปเคลียร์เลยวันนี้ แข็งมาก
คงไม่ได้ถ่ายเราใช่ปะ เราต้องนิ่งขนาดนี้ก็ได้ เรื่องเรื่องไม่ของ
นี่ยังมีทางลัดเดินกลับ
พี่ต้องกลับไปแล้วอ่ะ ไม่เห็นคุณอ่ะ โอ้โห
ถึงตรงไหนแล้วครับ ตรงนี้สวยไหม
สวยมากเลย ตกอะไรนะ
โอ้กล้องกันน้ำได้ไหมครับ
สวยมาก
เราไปชมกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ
หายใจทันนะ
เฮ้ย มาดิ
หิวแล้วอ่ะหิวแล้วหิวเนี่ย
เย็นไหม
เย็นมากเลยอ่ะ เอาไปได้ไหม เอาปะ
ขึ้นมาสี่สิบนาที ลงไปอีกสี่สิบนาที ไม่ไม่พักหายใจแบบนี้
มองไม่เห็นอ่ะ
ให้มันชูมือด้วย
เห็นแต่หูอ่ะ
กำ
พอยังมะเขาก็เมื่อยเมื่อยเป็นนะบางทีอ่ะ
ไหน หน้าใคร
ผีเสื้อมันเมื่อยแล้วนะทุกคน
เออผีเสื้อมันก็เมื่อยนะมันเออ
พี่เอ๋
เออ
สงสารมันเออ
เฉยๆเส้นเลือดปูดเท่านั้น
ไม่
ถ่ายถ่าย
แหละ
เมื่อยไม่เมื่อย
ถ่ายถ่ายเข้ากับโลโก้อ่ะเอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เอาถือไปถือไว้ใกล้ๆโลโก้หน่อยดิ
โลโก้
ถือไว้ใกล้ๆโลโก้หน่อยอะ
ย่อย่อมือย่อมือย่อมือเออ
ใกล้ๆหน้าอกอ่ะอะ
นมนมอ่ะนมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ไหนวะเฮ้ยอันไหนวะ
โลโก้โลโก้ พี่พูดดิพี่พูดดิ
เอาเร็ว
ข้างล่างหรือข้างบนนั่น
เฮ้ยพอแล้ว
เดี๋ยวบีบให้ดูเลย
ว้ายอย่านะ
ไอ้เขาเรียกอะไรนะ
อันใครไม่รู้ป่ะ
ไข่แมงวันแขนมันหมู ปูเอามันกลับไปด้วยไหม
ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา
เอามันกลับไปด้วยไหม
ยกขึ้นมาดูหน้าดิ
เออเออ
แลบลิ้นหน่อยแลบลิ้น
นี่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 เออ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 เข้าเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ใกล้เข้ามาใกล้ใกล้กำลังสวยกำลังสวย
ประวัติประวัติกินประวัติกิน อุ้ย เดี๋ยวมันเป็นเจ้าชายผีเสื้อ
โอเค
นี่ถ่ายอะไรอ่ะ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมายกขึ้นมา แลบลิ้นเลย
อยู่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 
ประวัติใช่หน้าอย่างนั้นแหละใช่ใช่
ใกล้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  ขึ้นอีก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 อีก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 นั่นแหละนั่นแหละอีกนิดนึงย้อนหน่อยย้อนหน่อย
อาปากอาปาก เป็นคลิปเป็นคลิปกินแมลงเหรอ
แปลกแต่จริง
แกอย่าเอาไปไหนนะ
สู้สู้
สู้ๆถึงว่ากินเท่าไหร่มันก็ไม่หมดอะพี่เพราะมันกินปากแล้วมันออกจมูกเหรอ
ก็ในสอบส่งสต็อกเหลืออยู่
อร่อยไหมช่อง
เดี๋ยวนะสิบเจ็ดตรงวันอะไรที่เปิดวันเสาร์ใช่ไหม ปิดเทอมนึกว่าปิดอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้า
พี่เอ๋ไปเคลียร์ตังค์
ก็วันอาทิตย์ที่สิบแปด โอเคไหม
หรือว่าไปเคลียร์ตัวเอง
เลิกอาทิตย์ที่แปดพอเลิกเรียนปุ๊บก็ไปจัดส่วนที่เหลือกันนะ
เอ๋พี่อ้วกเหรอ
ปิดเทอมถึงวันไหนเนี่ย
สิบเจ็ด